เวียร์ วิกกี้ควงน้องวิริน แอ่วเหนือแฮปปี้พาลูกเข้าวัดปฏิบัติธรรม เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีโมเมนต์น่ารักให้ได้เห็นตลอดสำหรับครอบครัวตัววอของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับภรรยาคนสวยวิกกี้และลูกสาวสุดที่รักน้องวิรินวัยขวบกว่า ซึ่งช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่อยากจะให้ประสบการณ์กับลูกสาว ด้วยการพาออกทริปเดินทางท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆในประเทศล่าสุดพ่อเวียร์ยกครอบครัวแอ่วเหนือ คุณแม่วิกกี้ก็ได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกระหว่างท่องเที่ยวลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่ากลับมารายงานตัวงับ ที่เราห่างหายไปอาทิตย์หนึ่งกันทั้งครอบครัว เราไปแอ่วเหนือกันเจ้าตลอดเส้นทางเชียงใหม่ลำปางลำพูนของเรา พวกเราทั้งครอบครัวมีความตั้งใจไปไหว้สักการะทางวัดเก่าแก่ วัดคู่บ้านคู่เมืองคู่นคร ได้ภาวนาจิต สวดมนต์ และที่สำคัญของมีและคุณเวียร์มีความสุขที่ได้พาลูกวิรินไปปฏิบัติธรรมกับเรา คุณหนูชอบมากๆเลยตลอดเส้นทางการเดินทางของเรา ได้เจอกับกัลยาณมิตรทั้งหลายที่น่ารักมากมาย ขอให้พี่น้องแฟนคลับทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ พวกเราขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม พ่อเวียร์แม่วิกกี้ ที่พาลูกสาวเข้าวัดตั้งแต่เด็ก ถือเป็นการปลูกฝังที่ดี